สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง คลิปนี้เนี่ยจะมาถ่ายเป็นตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้อง มาถ่ายเป็นตัวอย่างให้เบิ่งว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงช้านี่ หรือว่า ก็คือว่าแหละเนาะน้ำมันมาช้าล่ะเนาะเฮาจักสิว่าแนวใดเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดแม่นบ่ล่ะ คือถ้าน้ำมันมาช้าเราจะใส่ก่อนก็บ่ได้แม่นบ่ สิใส่เร็วกว่านี้ก็บ่ได้มันก็ต้องใส่ตามน้ำล่ะคือที่ผมว่านั่นแหละเนาะ ก็เฮ็ดนามันก็ต้องประยุกต์อะเนาะ ก็มันคือหลักการใส่ปุ๋ยรับรวงนะพี่น้อง ข้าวนาปีนี่ ถ้าจะพูดถึงว่าความเหมาะสมนี่มันก็เดือนกันยานะพี่น้อง ประมาณกลางเดือนกันยา กลางเดือนกันยาถึงปลายเดือนกันยานี่จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ แต่ทีนี้พี่น้องแต่ทีนี้นี่อย่างว่าน่ะ นาแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันน่ะมันอยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศบางที่ก็น้ำก็มาเร็ว บางที่ก็น้ำก็มาช้าแม่นบ่ล่ะคือเราจะไปกำหนดเวลาที่มันเหมาะสมมันก็เป็นเรื่องยากนะเนาะ เพราะว่า สภาพอากาศในปัจจุบันนี้ก็อย่างว่ามันบ่คือสมัยก่อนพี่น้อง มันบ่คือสมัยก่อนเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนพี่น้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพดินฟ้าอากาศนั่นแหละว่าง่ายๆคือเราต้องปรับตามสภาพดินฟ้าอากาศไม่ใช่ให้สภาพดินฟ้าอากาศมาปรับตามเราแม่นบ่มันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ แต่คลิปนี้นี่ จะมาพูดถึงพี่น้องมาพูดถึงว่าถ้าพี่น้อง ถ้าเราใส่ปุ๋ยช้าเนี่ยใส่ปุ๋ยรับรวงไม่ว่าจะปุ๋ยรับรวงหรือว่าปุ๋ยบำรุงอะไรก็ตามแหละ ถ้าใส่ปุ๋ยช้านี่ ข้อเสียอันนี้เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะพี่น้องก็คือว่าพี่น้อง มันจะกินปุ๋ยได้ไม่เต็มที่พี่น้อง เพราะว่าอย่างว่าที่คือกินปุ๋ยบ่เต็มที่ เพราะว่านี่พี่น้องข้าวไวแสงนี่ ข้าวไวแสงนี่ถ้าถึงเวลาของมันแล้วนี่ ไม่ว่าต้นมันจะเล็กหรือว่าจะต้นใหญ่ มันก็ออกรวงเลยเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่เห็นบ่นี่ช่วงนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่17วันที่17ตุลานี่เห็นบ่ไม่ว่าจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่นี่มันกลมเลยเด้พี่น้องมันกลมเลยเด้มันสิออกห่วงเลยเด้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงช่วงวันที่4วันที่5กันยาเอ้ยวันที่4วันที่5ตุลาเนาะมันจะมีเวลากินปุ๋ยแค่1อาทิตย์แค่นั้นนะพี่น้อง ส่วนปุ๋ยที่เหลือล่ะมันก็ตกค้างพี่น้อง แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ เวลาใส่ปุ๋ยรับรวงนี่พี่น้อง ที่เขาบอกว่าเดือนกันยานี่ มันเหมาะที่สุดแล้วพี่น้องเดือนกันยามันเป็นช่วงเวลาของการใส่ปุ๋ยของข้าวนาปีนะเหมาะที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นนะถ้าใครที่ไอ้น้ำมาช้า น้ำมาช้านี่ หรือว่ามันทำไม่ได้อะเนาะ คือบางคนก็ไม่ว่าน้ำมาช้าหรอกบางคนก็เงินมาช้า <laughs> แม่นบ่ล่ะบางคนก็คือน้ำมันอุดมสมบูรณ์นั่นแหละแต่ว่าเงินมันมาช้าเงินหาซื้อปุ๋ยมันมาช้าแม่นบ่ ต้องได้ใส่เดือนตุลานี่ ใส่เดือนตุลานี่พี่น้องก็อย่าไปใส่หลายพี่น้องอย่าไปใส่ปุ๋ยหลายเพราะอะไรเพราะว่าต้นข้าวมันจะกินไม่หมดพี่น้อง ต้นข้าวมันสิกินบ่หมด พอมันกินไม่หมดนี่มันเหมือนเราเสียเงินทิ้งเฉยๆนะ แม่นบ่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่เดือนตุลาแล้วนี่วันที่17ตุลานี่ข้าวมันออกฮวงแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ข้าวมันออกฮวงแล้วนี่คือไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่มันออกรวงเลยเด้พี่น้อง แต่ก็ที่เหมือนที่ผมว่านั่นแหละมัน คือมันก็จำกัดไม่ได้นะพี่น้องแม่นบ่ล่ะบางคนก็สิบอกว่าโอ้สิไปใส่กันยาแนวใดมันน้ำมันบ่มีสิเฮ็ดแนวใดซั่นน่ะ ก็ใช่ไงพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเดือนตุลานี่ ที่คนที่ถามมาบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงได้ไหมใส่ได้พี่น้องใส่ได้แต่ว่าอย่าใส่เยอะ อย่าใส่หลายเพราะว่าเวลาในการกินปุ๋ยนี่มันจะน้อยเด้พี่น้อง มันกินปุ๋ยแค่บางคนนี่ พี่น้องสังเกตเลยนะเดือนตุลาปั๊บนี่ต้นข้าวนี่ สมมุติเราไปวันจันทร์เนี่ยเราไปวันจันทร์เนี่ย พอเราไปอีกจันทร์หน้าเนี่ยมันกลมเลยเด้คือมันช่วงเวลามันกระชั้นชิดนะพี่น้อง ช่วงเวลามันกระชั้นชิดช่วงเวลามัน สะสมอาหารนี่มันจะน้อยพอมันสะสมอาหารน้อยนี่มันจะทำให้ผลผลิตมันก็จะน้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นนะพี่น้องนี่จึงเป็นเหตุผลที่ไอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขานะบอกว่า ไอ้ เฮ็ดนากะ ถ้าทำช้ามันก็ได้ผลผลิตน้อย ก็แม่นความเขาอะไรพี่น้องเพราะว่าไอ้ต้นข้าวมันนี่มันมีเวลาสะสมอาหารมีเวลากินปุ๋ยน้อยพี่น้อง แต่ก็สิเฮ็ดแนวใดซั่นนะแม่นบ่ มันน้ำมันบ่มีสิเฮ็ดแนวใดซั่นนะ ก็เราก็ตามสภาพพี่น้องปรับตามสภาพมาแหละเหมือนที่ผมบอกแหละประยุกต์ใช้เอา ประยุกต์ใช้เอาน้ำมาช้าก็ใส่ช้าแต่ว่าอย่าใส่หลาย แต่ก็มันก็ดีกว่าทิ้งนานะพี่น้อง มันก็ดีกว่าทิ้งนาคือบางคนก็บอกว่า โอ้ยมันล่าแล้วตุลาไม่ต้องไปทำแล้ว มันก็บ่แม่นนะแม่นบ่ล่ะเราอุตส่าห์ลงทุนหว่านไปแล้วน่ะถ้าน้ำมันมาเราก็ใส่เอาพี่น้องก็ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าทิ้งนาถ้าเราทิ้งนาแล้วมันจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันจะไม่มีไอ้ทั้งทุนทั้งอะไรมันไม่ได้เลยแม่นบ่แต่อันนี้นี่คลิปนี้นี่สิมาบอกข้อเสียของมันว่าไอ้ ถ้าใครใส่ปุ๋ยไอ้ช้านี่หรือว่าใส่ปุ๋ยเดือนตุลานี่ คือ ต้นข้าวมันจะมีเวลาไอ้กินปุ๋ยน้อยพี่น้อง ว่าง่ายๆคือมันมีเวลากินแค่อาทิตย์เดียวน่ะ เพราะว่าหลังจากไอ้กลางเดือนตุลาแล้วปุ๊บนี่ข้าวมันจะเริ่มถอดรวงแล้ว ข้าวมันจะเริ่มไอ้กลมเริ่มถอดรวงแล้วน่ะเพราะฉะนั้นพอมันเริ่มถอดรวงปั๊บเนี่ยพี่น้อง มันก็สิ บ่กินปุ๋ยแล้ว แล้วเผลอๆนี่ มันสิเฮ็ดให้ ต้นข้าวนี่อาจจะล้มได้พี่น้องเพราะฉะนั้นนี่เดือนตุลานี่ย้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะใส่ปุ๋ยไอ้พูดถึงปีหน้าแหละแต่ปีนี้คือไม่ทันนั่นแหละพี่น้อง ปีนี้คือไม่ทันแล้วแหละปีนี้คือหมดยุคหมดเวลาใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วแหละวันนี้ก็วันที่16-17ตุลาแล้ว พูดถึงปีหน้านะพี่น้องถ้าน้ำนาใครที่มาช้าเดือนตุลานี่ ก็ ถ้าจะใส่ปุ๋ยอ่ะ ก็ใส่ได้พี่น้องแต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่ข้าวมัน พอถึงเดือนตุลาปั๊บนี่ข้าวมันจะถอดรวงเลยได้อพี่น้อง กลางเดือนตุลานี่ข้าวมันสิถอดห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไปก็ ประโยชน์มันน้อยพี่น้องประโยชน์มันน้อย ก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายไม่มีสาระอะไรมากมาย มาพูดเล่าสู่กันฟังพี่น้อง ว่าเดือนตุลานี่ ถ้าจะใส่ปุ๋ยรับรวงก็อย่าใส่เยอะพี่น้องอย่าใส่หลายเพราะว่าใส่เยอะไปมันก็ต้นข้าวมันก็กินไม่หมดพี่น้อง มันเสียเงินเสียคำทิ้งซื่อๆเสียดายพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม